เสร็จแล้วนะคะ อาหารคริสต์มาส แล้วก็จะมีส้มตำเรานะคะ <laughs> มักกะโรนีอบชีส mashed potato และสเต็กค่ะ ผัวกินไปแล้วนะคะอันหนึ่ง ไส้กรอก turkey เป็ดนะคะ แล้วก็ lobster ค่ะ แล้วก็ผัด lobster หรือว่ากุ้งมังกร ใส่พริกไทยดำค่ะ อร่อยอร่อยนะคะวันนี้ มาค่ะมา แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ อะไรก็ไม่แซ่บเท่าส้มตำนะคะ ที่หนึ่งแน่นอน <laughs> ที่หนึ่งของเราก็คือส้มตำนะคะ แล้วมีขนมจีนเราด้วยนะคะ มีขนมจีนเราด้วยค่ะ ไม่เห็นไหม ส้มตำโคตรอร่อยเลยค่ะ แซ่บคักแซ่บแน่ค่ะ Christmas Day นะคะ อร่อยมาก ขนมจีนเรานะคะ ต้มไว้ ขนมจีนแล้วนะคะ จุ่มน้ำนะคะ อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวจะกินสเต็กก่อน แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะหั่นสเต็กก่อนค่ะ สเต็กนะคะ อร่อยค่ะ รู้ไหมว่าย่างใส่ชูรสด้วย <laughs> Well done แบบว่าเป๊ะๆค่ะ เดี๋ยวนะ บอกแล้วว่าแซ่บชูรส <laughs> ถามสามีก่อนนะว่าอร่อยไหม Honey, how's steak? How's steak? Good. บอกสามีบอกอร่อย ไม่อร่อยยังไง โดนอายิโนโมโตะเข้าไป <laughs> ผงนัวเข้าไปฮะ
Mommy, I'm going to give some Daddy a paper towel, some paper towel.
Right there, baby.
How much, Daddy?
How many? <laughs> How much?
Huh? 2, 3. 1, 2, 3. That's 1, 2, 3.
ก็อร่อยมากสเต็ก
Mommy,
ครับ
I want to eat something now.
Okay, mommy make for you.
I want macaroni
Yeah.
with potato.
Okay.
Macaroni and
Some chicken too, okay?
Okay.
Be careful.
I was going this way. Why did I slip? I was going nowhere.
วันนี้วันคริสต์มาส
I was going this way.
นะคะ วันครอบครัววันคริสต์มาส กินค่ะ อร่อยมาก พี่ทองเลยแซ่บแห้ง เธอมีทั้งกับปูดองนะคะ มีทั้งมะกอก มะกอก กับปูดอง ปูดองของเวียดนามนะคะ อร่อยพอได้อยู่ มันอร่อยมาก มีมะเขือด้วย วันคริสต์มาสปีนี้ไม่มีใครมานะคะ ก็ทำกินเล็กๆค่ะ ขนาดเล็กแล้วนะวี เล็กแน่นะวี ทั้งไก่ทั้งเป็ด ทั้ง lobster อร่อยมาก ทั้งสเต็ก อร่อยมาก มากิน lobster กันนะ lobster นะ ฉันเอาเนื้อออกไม่หมด รีบเมื่อเช้า อร่อยค่ะ อร่อย Lobster ก็อร่อยค่ะ แข็งนิดนึง จิ้มกับน้ำส้มตำ มาค่ะมา วันไหนกินอะไรเนาะวันคริสต์มาส เดี๋ยวชิมเป็ดก่อนนะคะ ยังไม่ลองเป็ด <laughs> อบสไตล์บ้านนอกเรานะคะ ไม่รู้แม่ย่ากินหรือเปล่า นี่ เป็ดนะคะ เปิด YouTube ดูค่ะ แล้วก็ทำ มากิน อร่อยค่ะ หอมกระเทียมมาก
Hello?
Hello, eat, Mom. It's all cold now.
It's cold. Why is the door open? Hello?
It's just smell. You can close the door right now. Yep. นะวะให้เปิดประตูไว้ว่าซ่าน You can close the door now, Mom.
It's all good.
โอเคค่ะ กินซ้ำหนึ่ง ก่อน
What's this?
แล้วก็ Merry Christmas นะคะ Lobster, Mom. It's spicy.
Oh.
It's yummy.